กลางวันแสกๆดวงอาทิตย์สาดแสงแรงกล้าอยู่เหนือท้องฟ้าของกรุงเทพเผาผลาญพื้นถนนลาดยางให้ร้อนระอุและบีบเค้นลมหายใจของผู้คนที่สัญจรไปมาท่ามกลางหมู่ยานพาหนะที่คลานไปอย่างเชื่องช้ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งแล่นเร็วกว่าปกติขับโดยหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีนามว่าดาวเสื้อหนังของเธอเก่าโทรมกางเกงยีนเต็มไปด้วยฝุ่นแต่สองมือกำแฮนด์รถไว้อย่างมั่นคงไม่มีเวลาให้ลังเลภายใต้หมวกกันน็อกแบบเต็มใบใบหน้าของดาวเต็มไปด้วยความวิตกกังวลอย่างหนัก ดวงตาของเธอช้ำแดงเป็นผลจากการอดนอนและกลั้นน้ำตามาตลอดทั้งคืนวันนี้ไม่ใช่แค่วันธรรมดาแต่วันนี้อาจเป็นวันอำลาครั้งสุดท้ายแม่ของเธอซึ่งเป็นครอบครัวคนเดียวที่เหลืออยู่กำลังนอนป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลหมอไม่ได้ให้ความหวังมากนักและดาวรู้ดีว่าหากเธอไปถึงช้าแม้แต่น้อยนิดเธออาจสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างทุกกิโลเมตรเหมือนการทดสอบเสียงแตรดังประสานผู้ขับขี่คนอื่นตัดหน้าและดวงอาทิตย์ก็ราวกับเร่งเวลาให้เร็วขึ้นแต่ดาวไม่สนใจเธอซอกแซกช่องว่างแคบๆระหว่างรถยนต์เร่งความเร็วแม้จะรู้ถึงความเสี่ยงไม่ใช่เพ ราะความบ้าบิ่นแต่เพราะไม่มีทางเลือกเธอไม่ใช่คนขับรถมักง่ายเธอรู้กฎแต่ในวันแบบนี้กฎกลายเป็นกำแพงขวางกั้นที่เธอไม่สามารถปฏิบัติตามได้เธอต้องการเพียงสิ่งเดียวเห็นหน้าแม่กุมมือที่ตอนนี้ถูกความเจ็บป่วยกัดกินและพูดประโยคที่เธอยังไม่มีโอกาสได้พูดหนูกลับมาแล้วนะแม่เหงื่อไหลอาบขมับของดาวผสมกับฝุ่นถนนที่เกาะบนใบหน้ามือของเธอสั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะความเหนื่อยล้าแต่เพราะความตึงเครียดความกังวลและความรู้สึกผิดที่ก่อตัวขึ้นเธอรู้สึกว่าเวลากำลังเยาะเย้ยเธอเหมือนปีศาจที่กระซิบว่าทุกอย่างจะสายเอ กินไปแต่เธอปฏิเสธที่จะเชื่อ เธอปฏิเสธที่จะยอมแพ้ต่อเวลาเธอต้องไปถึงให้ได้ด้วยทุกวิถีทางเธอต้องไปถึงเพราะนี่ไม่ใช่การเดินทางธรรมดานี่ไม่ใช่แค่การเยี่ยมเยียนนี่คือภารกิจสุดท้ายของลูกสาวในการรักษาคำสัญญาสัญญาที่ไม่ได้เขียนไว้ว่าเธอจะอยู่เคียงข้างเสมอจนถึงที่สุดแต่โชคชะตาไม่ได้เข้าข้างคนที่รีบร้อนด้วยความตั้งใจที่ดีเสมอไป ฉากที่สองณสี่แยกกลางเมืองณสี่แยกกลางเมืองที่พลุกพล่านการเดินทางของดาวก็หยุดชะงักทันใดนั้นมือของตำรวจจราจรนายหนึ่งก็ยกขึ้น สั่งให้ดาวชิดเข้าข้างทางวินาทีนั้นเวลาราวกับหยุดนิ่งหัวใจของดาวเต้นระรัวเธอรู้ว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาเธอรู้ว่าใบขับขี่ของเธอถูกลืมทิ้งไว้บนโต๊ะที่บ้านเพราะเมื่อเช้านี้เธอรีบเร่งแต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือการหยุดเล็กๆนี้ไม่เพียงแต่จะทดสอบความอดทนของเธอเท่านั้นแต่ยังจะปลุกด้านที่มืดมิดและแข็งแกร่งที่สุดในตัวเธอซึ่งเป็นด้านที่แม้แต่ตัวเธอเองก็ฝังลึกมานานแล้ว ท่ามกลางกระแสรถที่สัญจรไปมาระหว่างเสียงเครื่องยนต์และกลิ่นควันท่อไอเสียที่ฉุนเฉียวการเดินทางของดาวก็หยุดลงตรงสี่แยกใจกลางเมืองเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนายหนึ่งยืนขวางทางด้วยท่าทางอันทรงอำนาจมือซ้ายของเขายกขึ้นสูงขณะที่สายตาที่เฉียบคมของเขากวาดมองดาวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าร่างของชายคนนั้นอ้วนท้วมชุดเครื่องแบบของเขายับยุยี่และจากท่าทางที่เขาเดินช้าๆเข้าใกล้รถมอเตอร์ไซค์ของดาวมีบางอย่างที่รู้สึกผิดปกติในทันที ดาวจอดรถชิดขอบทางปลดหมวกกันน็อกอย่างรวดเร็วและแม้กระทั่งก่อนที่จะถูกร้องขอเธอก็ยื่นป้ายทะเบียนรถที่เธอพกติดตัวมาให้ แต่เมื่อถูกถามถึงใบขับขี่น้ำเสียงของเธอก็ลดลงลืมไว้ค่ะคุณตำรวจฉันกำลังรีบไปโรงพยาบาล แม่ของฉันอาการวิกฤตเธอกล่าวอย่างตรงไปตรงมาด้วยใบหน้าไร้การปรุงแต่งอย่างไรก็ตามความจริงไม่เพียงพอต่อหน้าผู้รักษากฎหมายที่สูญเสียความเห็นอกเห็นใจไปนานแล้ว ตำรวจคนนั้นจ้องมองเธอครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าช้าๆไม่ใช่เพราะเข้าใจแต่เพราะเห็นช่องทางเขาเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่ทำให้นิ่งแต่กดดันเสนอทางออกที่ประนีประนอมที่กลายเป็นกิจวัตรที่ฉ้อฉลบนถนนในเมืองบ่อยครั้งไม่อยากให้เขียนใบสั่งใช่ไหม ให้ผมช่วยไหมน้องแต่ก็เข้าใจกันหน่อยนะ เขากล่าวพร้อมแสยยิ้มดาวเงียบเธอรู้ความหมายเธอเคยเห็นสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนจากระยะไกลแต่วันนี้เธอคือเหยื่อเธอพยายามอธิบายอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้นว่าเธอกำลังแข่งกับเวลาว่าชีวิตคนกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายแต่คำพูดเหล่านั้นถูกตอบกลับด้วยเสียงหัวเราะเล็กๆและสายตาที่เริ่มสำรวจไปในทางที่ไม่เหมาะสมดาวกำแหนรถแน่นขึ้นลมหายใจของเธอหนักอึ้งไม่ใช่เพราะความตื่นตระหนกอีกต่อไป แต่เพราะความโกรธที่เริ่มสะสมในอก ตำรวจคนนั้นอยู่ใกล้ขึ้นแล้วเสียงของเขายิ่งดูถูกร่างกายของเขาทาบทับดาวสถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วจากการบังคับใช้กฎหมายเป็นการกดขี่และทั้งหมดเกิดขึ้นกลางแดดเปรี้ยงท่ามกลางความพลุกพล่านของเมืองผู้คนมองเห็นแต่ไม่มีใครเคลื่อนไหวพวกเขายืนดูตามปกติเหมือนเคยเห็นการใช้อำนาจในเครื่องแบบในทางที่ผิดบ่อยเกินไปแต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือพวกเขากำลังดูใครอยู่ดาวไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดาและเมื่อขอบเขตของเธอถูกล้ำเส้นเมื่อร่างกายของเธอถูกสัมผัสโดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อศักดิ์ศรีของเธอถูกย่ำยีบนถนนลาดยา ไงในเมืองเธอก็ไม่ได้คิดในฐานะลูกสาวที่กังวลอีกต่อไป เธอคิดในฐานะนักสู้และนักสู้ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองถูกเหยียบย่ำโดยไม่มีการตอบโต้ดาวจ้องมองชายในชุดเครื่องแบบด้วยลมหายใจที่ไม่สม่ำเสมอเหงื่อไหลอาบขมับของเธอไม่เพียงเพราะความร้อนของดวงอาทิตย์แต่เพราะความกดดันที่บีบคั้นหน้าอกของเธอเธอยืนอยู่ท่ามกลางการจราจรที่ยังคงเคลื่อนไหวราวกับว่าโลกยังคงดำเนินต่อไปในขณะที่ชีวิตของเธอถูกระงับอยู่ที่จุดนี้ด้วยเสียงที่สั่นเครือแต่ชัดเจนเธอพยายามอธิบายแม่ของฉันอาการวิกฤตค่ะคุณตำรวจอยู่ที่โรงพยาบาลฉันแค่อย หากไปพบท่านฉันขอร้องคำพูดของเธอไม่ใช่แค่ข้ออ้างเป็นเสียงกรีดร้องจากหัวใจของลูกที่กำลังแข่งกับเวลาอ้อนวอนไม่ให้ถูกขัดขวางด้วยเรื่องเล็กน้อยที่สามารถเข้าใจได้ หากยังมีเศษเสี้ยวของมนุษยธรรมอยู่ แต่สิ่งที่เธอเผชิญอยู่ไม่ใช่ความเป็นมนุษย์แต่เป็นกำแพงเย็นชาที่ยืนอยู่เบื้องหลังชื่อและยศตำรวจคนนั้นจ้องมองเธออย่างไร้ความรู้สึกใบหน้าของเขาเรียบเฉยดวงตาของเขาว่างเปล่าราวกับคุ้นเคยกับการเพิกเฉยต่อเสียงร้องขอมานานเกินไป เขายกคิ้วแล้วก้มลงราวกับกำลังตรวจสอบเอกสารของดาวอีกครั้งแต่สิ่งที่เขาทำนั้นเป็นเพียงการแสดงบทบาทไม่มีอารมณ์ร่วมไม่มีเจตนาที่จะช่วยมีแต่การคำนวณว่าผู้หญิงคนนี้สามารถถูกกดดันได้ไกลแค่ไหนสามารถถูกเอาเปรียบได้มากแค่ไหนถ้ารีบจริงก็แค่ให้เงินค่ากาแฟผมมาเรื่องก็จบเร็วน้อง เขากล่าวด้วยน้ำเสียงขี้เกียจปนเจ้าเล่ห์คำขอนั้นถูกถ่ายทอดด้วยใบหน้าเรียบเฉยราวกับว่าการคอร์รัปชันเป็นส่วนหนึ่งของงานประจำดาวเม้มปากดวงตาของเธอคมขึ้นแต่ร่างกายของเธอยังคงยับยั้งไว้เธอต้องการโกรธต้องการกรีดร้องแต่เธอรู้ว่าทุกวินาทีที่เสียไปกับการโต้เถียงคือเวลาที่ถูกขโมยไปจากแม่ของเธอ เธอพยายามอีกครั้งน้ำเสียงหนักแน่นขึ้นในครั้งนี้ได้โปรดค่ะคุณตำรวจฉันให้เงินไม่ได้ฉันไม่มีและฉันไม่ต้องการฉันแค่ขอให้คุณเข้าใจนี่เป็นเรื่องความเป็นความตายแต่ความหนักแน่นของเธอถูกมองว่าเป็นการท้าทายชะ ไฮคนนั้นแสยะยิ้มจากรอยยิ้มของเขาเห็นได้ชัดว่าเขากำลังสนุกกับตำแหน่งที่เหนือกว่านี้ราวกับว่าคำขอของดาวเป็นแค่เกมไม่ใช่การเรียกร้องความเป็นมนุษย์และเมื่อเขาเริ่มเข้าใกล้มากเกินไปเป็นส่วนตัวเกินไปด้วยคำพูดที่ล่วงล้ำเข้ามาในพื้นที่ที่ไม่ควรถูกแตะต้องขอบเขตนั้นก็พังทลายลงณจุดนั้นบางสิ่งในตัวดาวได้แตกสลายไม่ใช่เพราะเธออ่อนแอแต่เพราะเธออดกลั้นมานานเกินไปเธอพูดดีแล้วเธอร้องขอด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนทั้งหมดที่เธอมี แต่เมื่อใครบางคนเลือกที่จะไม่มองเห็นความเป็นมนุษย์ในตัวคุณและกลับพยายามดูถูกคุณก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเงียบอีกต่อไปดวงตาของเธอจ้องมองตรงไปข้างในนั้นเย็นชาและว่างเปล่าคล้ายกับดวงตาของชายคนนั้นแต่มีความแตกต่างกันประการหนึ่งดวงตาของดาวซ่อนพายุพายุที่เธอระงับมานานกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆและพายุในวันนั้นไม่สามารถหยุดยั้งได้แทนที่จะปฏิบัติหน้าที่ดอ วยมโนธรรมชายในชุดเครื่องแบบเลือกเส้นทางที่มืดมิดซึ่งเขาเคยเดินมาบ่อยเกินไปหลังจากได้ยินคำอ้อนวอนของดาวเขากลับก้มศีรษะลงเล็กน้อยถอนหายใจยาวแล้วส่งสัญญาณที่ผู้ขับขี่หลายคนคุ้นเคยจบที่นี่ แต่เสียงพูดของเขาไม่สงบอีกต่อไป ตอนนี้มันฟังดูถูกดูแคลนราวกับว่าดาวไม่ใช่มนุษย์ที่กำลังถูกบีบคั้นแต่เป็นเพียงวัตถุที่จะถูกรีดไถแทนที่จะให้ยุ่งยาก ก็ให้สิ่งที่ให้ได้มาซะไม่ต้องทำเป็นบริสุทธิ์ผุดผ่องถ้าสุดท้ายก็ต้องการความเร็วเขากล่าวพร้อมกับจ้องมองอย่างเฉียบคมด้วยรอยยิ้มเล็กๆคำพูดนั้นไม่เพียงแต่เป็นการขู่กรรโชกเท่านั้นแต่ยังเป็นการดูหมิ่นศักดิ์ศรีและความเคารพในตัวเองของใครบางคนและสิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่านั้นคือมันเกิดขึ้นในขณะที่ดาวกำลังอ่อนแอในขณะที่เธอควรจะได้รับความช่วยเหลือไม่ใช่ถะ ปูกระทำให้ตกต่ำลงสายตาของชายคนนั้นค่อยๆเปลี่ยนไปไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ที่ใช้อำนาจในทางที่ผิดอีกต่อไปแต่กลายเป็นนักล่าสายตาของเขาลามกอนาจารกวาดมองร่างกายของดาวด้วยความหยาบคายที่ไม่มีการปกปิดดาวรู้สึกได้การจ้องมองที่เปลื้องผ้าที่ดูถูกที่ประเมินค่าของคนไม่ใช่จากความเป็นมนุษย์แต่จากความอ่อนแอของเธอต่อหน้าระบบเธอยืนอยู่ตรงนั้นคนเดียวในตำแหน่งที่อ่อนแอทางสังคมผู้หญิงสาวที่ไม่มีใครสนับสนุนกลางถนนในเมืองเผชิญหน้ากับเครื่องแบบที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ตามกฎหมายแต่ตรงนั้นคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ของชา ยะคนนั้นเขาคิดว่าดาวไร้ทางสู้เขาเห็นความอ่อนโยนเป็นความอ่อนแอและความแน่วแน่เป็นช่องโหว่ให้กดดันเขาคิดผิดผิดอย่างมหันต์ดาวเงียบใบหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยนไปไม่ใช่ความกลัวไม่ใช่การยอมจำนนแต่เป็นความสงบที่น่าสะพรึงกลัวเธอเห็นมากพอแล้วเธอให้โอกาสแก่ความเคารพแล้วแต่สิ่งที่เธอได้รับคือการดูหมิ่นและการใช้อำนาจตามอำเภอใจในความคิดของเธอเสียงของแม่กลับมาดังก้องอย่าปล่อยให้ใครดูถูกลูก เพียงเพราะพวกเขามีอำนาจและในวันนั้นกลางแสงอาทิตย์ของเมืองภายใต้สายตาของสาธารณชนที่คุ้นชินกับการเงียบงันดาวตัดสินใจว่าเธอไม่ใช่ตัวเลือกอีกต่อไป เธอจะไม่ให้เงินเธอจะไม่ยอมจำนนและเธอจะไม่ยอมให้ใครก็ตามที่ใช้เครื่องแบบในทางที่ผิดแต่ต้องทั้งทางร่างกายและศักดิ์ศรีของเธอ เมื่อดาวคงมั่นในจุดยืนปฏิเสธที่จะให้เงินปฏิเสธที่จะยอมแพ้บรรยากาศก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วจากแรงกดดันทางวาจาไปสู่สิ่งที่สกปรกยิ่งกว่าใบหน้าของชายคนนั้นแข็งกร้าวขึ้นแล้วเยาะเย้ยด้วยเสียงที่จงใจให้เบาลงเขาเริ่มพูดคำหยาบคายประโยคที่แทงทะลุศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องของเอกสารรถยนต์ไม่ใช่เรื่องของกฎหมายอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นการล่วงละเมิดอย่างโจ่งแจ้งเขาพูดราวกับว่าดาวไม่ใช่อะไรมากไปกว่าวัตถุราวกับว่าร่างกายของเธอสามารถต่อรองเพื่อแลกกับอิสรภาพได้คำพูดที่น่ารังเกียจหลุดออกมาอย่า งอไม่ละอายไม่มีความเห็นอกเห็นใจแม้แต่น้อยต่อความตึงเครียดที่ฉายชัดบนใบหน้าของดาวขีดจำกัดถูกละเมิดแล้วและชายคนนั้นก็ไม่ชะลอฝีเท้าลงเลยมือหยาบกร้านของชายคนนั้นเริ่มเคลื่อนไหวไม่ใช่เพื่อเขียนใบสั่งแต่เพื่อสัมผัสการเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วฉวยโอกาสในพื้นที่แคบๆมือของเขาลอยไปยังแขนของดาวราวกับกำลังทดสอบว่าเขาสามารถสัมผัสได้ไกลแค่ไหนโดยไม่ถูกตอบโต้ดาวถอยหลังไปครึ่งก้าวร่างกายของเธอแข็งทื่อไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะความโกรธที่เริ่มเดือดพล่านในอกรอบตัวเธอเต็มไปด้วยผู้คนผู้เดินเท้าบางคนชะละ อฝีเท้าผู้ขับขี่บางคนเหลียวมองพวกเขามองเห็นพวกเขารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่ไม่มีใครเคลื่อนไหวไม่มีใครเลยพวกเขานิ่งเหมือนรูปปั้นเหมือนเคยเห็นความไม่ยุติธรรมบ่อยเกินไปและเลือกที่จะก้มหน้าสังคมที่คุ้นชินกับการถูกป้อนความกลัวเลือกที่จะเป็นพยานที่ไม่โต้ตอบมากกว่าที่จะเป็นเสียงต่อต้านสถานการณ์กลายเป็นวิกฤตความอดทนของดาวใกล้จะถึงจุดแตกหัก และศักดิ์ศรีของเธอกำลังถูกเดิมพันต่อหน้าสาธารณชนท่ามกลางความร้อนที่แผดเผาถนนลาดยางและศีลธรรมที่พังทลายเบื้องหลังเครื่องแบบเธอยืนอยู่คนเดียวแต่ในความโดดเดี่ยวของเธอการตัดสินใจที่แน่วแน่ก็เกิดขึ้น ในวันนั้นเธอจะไม่เป็นเหยื่อเธอจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนใดโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายที่ฉ้อฉลปฏิบัติกับเธอเช่นนี้ในฐานะผู้หญิงในฐานะนักสู้ในฐานะมนุษย์ดาวปฏิเสธที่จะยอมจำนนและก่อนที่มือจะสัมผัสผิวของเธออย่างแท้จริงเธอตัดสินใจว่าพอแล้วถึงเวลาตอบโต้แล้วไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ด้วยความแข็งแกร่งที่เธอฝึกฝนมานานและในที่สุดวันนี้ก็เจอเป้าหมายที่คู่ควร ฉากที่สามการตอบโต้ของนักสู้ เมื่อมือสกปรกนั้นเกือบจะสัมผัสเธอโลกก็ดูเหมือนจะช้าลงแต่ในความช้าลงนั้นก็เกิดการระเบิดภายในตัวดาวดวงตาของเธอที่เคยมีน้ำตาคลอตอนนี้กลับคมกริบแทงทะลุเหมือนมีดหัวใจของเธอเต้นแรงไม่ใช่เพราะความกลัวอีกต่อไปแต่เพราะอะดรีนาลีนที่พลุ่งพล่านจากส่วนลึกที่สุดของตัวเธอในเสี้ยววินาทีเธอจำได้ว่าเธอคือใครไม่ใช่แค่ลูกที่ต้องการไปเยี่ยมแม่ไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดาที่อยู่คนเดียวบนถนนเธอคือนักมวยนักกีฬาที่ผ่านปีที่ยากลำบากในค่ายมวยถูกทุบถูกสร้างและได้รับการฝึกฝนเพื่อสิ่งเดียวอย่าก้มหัวไม่ใช่ต่อความเอ จ็อบปวดไม่ใช่ต่อแรงกดดันและยิ่งกว่านั้นคือไม่ใช่ต่อความไม่ยุติธรรมดาวไม่กรีดร้องไม่ขู่เธอแค่เงียบก่อนที่ในที่สุดมือของเธอจะเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่คู่ต่อสู้ไม่เคยคาดคิดหมัดแรกของเธอเข้าที่กรามของชายคนนั้นอย่างจังทำให้หมวกสีน้ำตาลของเขากระเด็นลงพื้นเสียงกระดูกกระทบกันดังชัดเจนท่ามกลางความพลุกพล่านและร่างอ้วนท้วมนั้นก็เซถลาในทันทีใบหน้าของชายคนนั้นตกใจไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดแต่เพราะอีโก้ของเขาถูกกระแทกด้วยความจริงที่ว่าสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ไม่เหยื่อแต่เป็นราชสีห์ตัวเมียที่ก้มหัวลงเพื่อเอ เตรียมพร้อมจะตะครุบหมัดที่หนึ่งสองตามมาเป็นการผสมผสานระหว่างสัญชาตญาณและเทคนิคที่ดาวเก็บซ่อนไว้เบื้องหลังท่าทีเงียบๆเธอไม่ได้แค่ชกแบบสุ่มสี่สุ่มห้านี่ไม่ใช่ความโกรธที่มืดบอดนี่คือการลงมืออย่างมีสติทุกหมัดมีเป้าหมายทุกการกระแทกคือคำประกาศฝูงชนพลันมีชีวิตชีวาขึ้นผู้คนที่เคยเงียบตอนนี้ส่งเสียงกลั้นหายใจบางคนร้องออกมาด้วยความตกใจบางคนส่งเสียงเชียร์เบาๆดวงตาของพวกเขากำลังเป็นพยานในสิ่งที่หาได้ยากช่วงเวลาที่ความกลัวโดยรวมถูกทำลายลงด้วยความกล้าหาญของคนคนเดียวชายในชุดเครื่องแบบล้มลงร่างกายของเขากลิ้งไปบนถนนลาดยางเจ็บปวดอับอายไม่มีอำนาจอีกต่อไปและดาวก็ยืนตัวตรงอยู่เหนือเขาลมหายใจของเธอหนักหน่วงดวงตาของเธอยังคงคมกริบเธอไม่หนีไม่ซ่อนเพราะในวันนั้นเธอไม่ใช่ผู้ทำผิดกฎหมายเธอเป็นหลักฐานที่ยังมีชีวิตอยู่ว่าเมื่อระบบล้มเหลวในการปกป้องคนที่ถูกต้องต้องกล้าที่จะยืนหยัดต่อสู้ในความเงียบชั่วขณะดาวค่อยๆถอดหมวกกันน็อกออกการเคลื่อนไหวของเธอสงบ วัดผลได้ราวกับพิธีกรรมก่อนการต่อสู้ดวงตาของเธอจ้องตรงไปข้างหน้าโดยไม่ลังเลเธอรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป หมวกกันน็อกถูกวางไว้บนเบาะรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่ถูกโยนลงพื้นท่าทางที่แสดงถึงการควบคุมสถานการณ์อย่างสมบูรณ์จากนั้นโดยไม่มีสัญญาณไม่มีคำเตือนหมัดขวาก็พุ่งเข้าใส่กรามของตำรวจอย่างรวดเร็วเสียงกระดูกเสียดสีกันและร่างที่กระแทกพื้นถนนดังก้องท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์และเสียงจอแจของการจราจรชายคนนั้นไม่มีเวลาตอบสนองร่างใหญ่ของเขาล้มเซขาของเขาอ่อนแรงปากของเขาเปิดออกพร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาเล็กน้อยจากมุมปากแต่ดาวไม่จบเพียงแค่นั้นอารมณ์ที่เธอกดไว้ตั้งแต่ต้นก็หลั่งไหลออกมาในรูปแบบของความแม่นยำที่อันตรายยับตามมากระแทกเข้าที่จมูกของชายคนนั้นและทำให้เขาถอยหลังไป สองสาม ก้าวจากนั้นด้วยการเคลื่อนไหวที่ฝึกฝนมาจากการฝึกฝนหลายพันชั่วโมงอัปเปอร์คัตก็พุ่งเข้าใส่คางของเขาจากด้านล่างทำให้ศีรษะของเขาเงยขึ้นและร่างกายก็สูญเสียการควบคุมก่อนที่ชายคนนั้นจะล้มลงดาวก็สกัดด้วยเข่าเข้าที่ลิ้นปี่อย่างจังทำลายสมดุลที่เหลืออยู่และทำให้เขาล้มลงเหมือนกระสอบเปล่าท่ามกลางความร้อนของเมืองบนถนนลาดยางที่ขรุขระร่างของผู้กดขี่ก็ทรุดลงอย่างไม่มีเกียรติและดาวก็ยืนอยู่เหนือเขาไม่ได้เหงื่อออกไม่ได้กรีดร้องเพียงแอ ขังเงียบด้วยลมหายใจที่หนักหน่วงและดวงตาที่ยังคงลุกโชนฝูงชนเงียบไปราวกับลืมวิธีหายใจผู้คนที่เลือกที่จะดูเริ่มตระหนักว่าพวกเขาเพิ่งได้เห็นบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาผู้หญิงคนเดียวชกสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่พวกเขากลัวมาตลอดไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางร่างกายนี่คือการปะทุของการต่อต้านจากผู้ที่เบื่อหน่ายกับการเงียบดาวไม่ได้แค่ชกเจ้าหน้าที่ที่ฉ้อฉลคนหนึ่งเธอชกระบบที่ยอมให้ความไม่ยุติธรรมเติบโต และในวันนั้นเธอได้ส่งข้อความที่ชัดเจนอย่ามองความเงียบเป็นความอ่อนแอเพราะเมื่อคนอย่างดาวระเบิดไม่มีใครสามารถหยุดเธอได้ ฉากที่สี่เปลวไฟแห่งการต่อต้าน บรรยากาศบนถนนที่เคยราบเรียบเปลี่ยนเป็นเวทีของการต่อต้านผู้คนที่เคยดูเงียบๆเริ่มเคลื่อนไหวบางคนเบียดเสียดเข้ามาใกล้สร้างวงล้อมที่ไม่เป็นทางการรอบดาวและร่างในเครื่องแบบซึ่งตอนนี้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้โทรศัพท์มือถือถูกยกขึ้นเพื่อบันทึกวินาทีแห่งประวัติศาสตร์เล็กๆที่เกิดขึ้นกลางถนนหลวงในเมืองบันทึกเหล่านั้นไม่ใช่แค่เนื้อหาไวรัลแต่เป็นพยานเงียบๆของความกล้าหาญของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต่อต้านความเย่อหยิ่งของอำนาจเสียงเชียร์ค่อยๆดังขึ้นเหมือนถ่านที่ถูกลมพัดใบหน้าที่เคยหลบสายตาด้วยความกล หัวตอนนี้จ้องมองดาวด้วยความเคารพและความหวังที่ผสมผสานกันหญิงสูงวัยคนหนึ่งกระซิบในที่สุดก็มีคนกล้าชายหนุ่มคนหนึ่งกำโทรศัพท์ไว้ในมือที่สั่นเทานี่แหละฮีโร่ตัวจริงและแล้วก็มีเสียงหนึ่งที่ดังแทรกฝูงชนไม่ใช่จากดาวแต่จากคนที่ไม่รู้จักเสียงที่ดังก้องตะโกนว่าต่อต้านความไม่ยุติธรรม เสียงเรียกร้องนั้นสะท้อนและแพร่กระจายตามมาด้วยเสียงตะโกนอื่นๆและต่อมาก็มีเสียงมากมายสร้างคลื่นพลังงานที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ฝูงชนที่เคยเป็นเพียงพยานตอนนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโมเมนตัมพวกเขาไม่ได้แค่เฝ้าดูดาวต่อ สู้พวกเขากำลังเฝ้าดูตัวเองถูกแทนด้วยร่างของดาวที่ยืนหยัดอยู่กลางถนน เธอได้สั่นคลอนความกลัวโดยรวมและแทนที่ด้วยความกล้าหาญและในวันนั้นท่ามกลางแสงอาทิตย์ของเมืองและถนนลาดยางที่ร้อนระอุเสียงของคนเล็กๆก็ถูกได้ยินในที่สุดและทั้งหมดเริ่มต้นจากหมัดเดียวจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เลือกที่จะต่อสู้ ฉากที่ห้าสัญลักษณ์ใหม่ ท่ามกลางความโกลาหลที่เริ่มสงบลงชายชราคนหนึ่งในชุดเสื้อผ้าเก่าๆแต่มีสายตาที่ใสสะอาดก้าวเข้ามาหาดาวอย่างช้าๆเขาไม่พูดอะไรมากเพียงแค่ก้มศีรษะเล็กน้อยและช่วยยกมอเตอร์ไซค์ของดาวที่เอียงเมื่อเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดการเคลื่อนไหวของเขาช้าแต่เต็มไปด้วยความเคารพนั่นไม่ใช่แค่ความช่วยเหลือทางกายภาพแต่เป็นการยอมรับอย่างเงียบๆจากประชาชนตัวเล็กๆคนหนึ่งถึงอีกคนหนึ่งว่าสิ่งที่ดาวทำเป็นตัวแทนของพวกเขาที่ต้องทนกล้ำกลืนความเงียบและความกลัวมาโดยตลอดไม่ไกลจากที่นั่นหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาเธอไม่พูดอะ ไรเพียงแต่กอดดาวแน่นเป็นเวลา สองถึงสาม วินาทีการกอดนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อปลอบโยนแต่เพื่อเสริมกำลังในอ้อมกอดสั้นๆนั้นดาวรู้สึกถึงผู้หญิงหลายพันคนที่เคยถูกปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมทุกอย่างรวมกันอยู่ในความเงียบที่ลึกซึ้งผู้คนรอบข้างเริ่มเข้ามาใกล้ไม่ใช่แค่ผู้ชมอีกต่อไปแต่เป็นพยานที่กระตือรือร้นบางคนตบไหล่ดาวบางคนพยักหน้าด้วยความเคารพและบางคนเริ่มบันทึกคำให้การของพวกเขาเพื่อเผยแพร่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นดาวไม่ได้เป็นเพียงผู้หญิงที่กำลังจะไปเยี่ยมแม่ของเธอ เธอได้กลายเป็นสัญลักษณ์ไอคอนของการต่อ ต้านการล่วงละเมิดความไม่ยุติธรรมและความเย่อหยิ่งของอำนาจที่ถูกปล่อยให้เติบโตมานานเกินไปชื่อของเธอเริ่มถูกพูดถึงไม่ใช่ด้วยเสียงตะโกนแบบวีรบุรุษแต่ด้วยเสียงกระซิบแห่งความชื่นชมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความนับถือไม่มีใครคาดคิดว่าสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ใช่จากนักการเมืองไม่ใช่จากบุคคลสำคัญแต่จากหญิงสาวคนหนึ่งที่ถือหมวกกันน็อกในมือและมีบาดแผลในใจ ที่อีกฝั่งหนึ่งของถนนเจ้าหน้าที่ที่ล้มลงก็ถูกประชาชนพาตัวไปบางคนบันทึกใบหน้าของเขาเรียกร้องให้เปิดเผยตัวตนเรียกร้องความยุติธรรมดาวเพียงยืนอยู่ตรงนั้นถอนหายใจยาวมีบาดแผลเล็กๆที่ริมฝีปากเลือดเล็กน้อยที่มือแต่ดวงตาของเธอไม่หวั่นไหวเธอรู้ถึงผลที่ตามมา เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ามากแต่เธอไม่ถอยเพราะเมื่อใครบางคนกล้ายืนหยัดต่อสู้ไม่ใช่แค่ร่างกายของเขาที่เคลื่อนไหวแต่ความหวังของสังคมทั้งหมดก็ยืนหยัดพร้อมกับเขาด้วยและในวันนั้นภายใต้ท้องฟ้าที่ร้อนระอุของเมืองนักมวยหญิงคนหนึ่งได้กลายเป็นเปลวไฟเล็กๆที่สามารถจุดประกายความกล้าหาญให้กับหลายชีวิตที่ถูกทำให้เงียบมานานเกินไป ดาวในที่สุดก็เดินออกจากฝูงชนนั้นช้าๆแต่ยืนหยัดมือที่มีเลือดออกของเธอถูกพันไว้แบบลวกๆด้วยกระดาษทิชชู่ที่พลเมืองคนหนึ่งให้มาแต่บาดแผลนั้นไม่เท่ากับถ่านที่ยังคงลุกโชนอยู่ในดวงตาของเธอเธอไม่ได้ไปโรงพยาบาลในวันนั้นท้องฟ้ามืดมนเกินไปและเวลาถูกทำลายลงด้วยความโหดร้ายที่เธอเผชิญ แต่ในตัวเธอมีบางสิ่งที่สำคัญกว่ามากเกิดขึ้นเธอได้เปิดทางมอเตอร์ไซค์เก่าของเธอสตาร์ทอย่างช้าๆขณะที่เธอขี่มันกลับไปและเมื่อเธอจากไปไม่ใช่แค่ฝุ่นที่ทิ้งไว้แต่ยังรวมถึงร่องรอยร่องรอยของความกล้าหาญที่ยากจะลบเลือนด้วยเวลา ด้วยระบบหรือด้วยความกลัวที่หยั่งรากลึกมานานเกินไปภายในไม่กี่ชั่วโมงใบหน้าและเรื่องราวของเธอก็แพร่กระจายไปทั่วโซเชียลมีเดียวิดีโอสมัครเล่นที่บันทึกวินาทีที่เธอชกเจ้าหน้าที่ที่ฉ้อฉลกลายเป็นไวรัลมีเสียงไม่เห็นด้วยที่พยายามดูถูกเธอเรียกเธอว่าผู้หญิงที่รุนแรงพยายามปลูกฝังตราบาปเก่าๆว่าผู้หญิงควรเงียบยอมจำนนอ่อนโยนแต่มีเสียงที่ดังกว่ามากที่พูดตรงกันข้ามผู้หญิงคนนี้คือนักสู้ใครบางคนพิมพ์เธอไม่เพียงแต่ต่อต้านความไม่ยุติธรรมเท่านั้น เธอคือแส้สำหรับพวกเราทุกคนที่เลือกที่จะเงียบมานานเกินไป และจากหลังหน้าจอโทรศัพท์จากตรอกซอกซอยแคบๆไปจนถึงห้องสนทนาที่กว้างขึ้นชื่อของดาวก็เริ่มเติบโตไม่ใช่ในฐานะเหยื่อไม่ใช่ในฐานะผู้กระทำความรุนแรง แต่ในฐานะกระจกเงาที่สะท้อนว่าบางครั้งเพื่อที่จะพูดความจริงใครบางคนต้องกล้าที่จะยืนหยัดอยู่คนเดียวและถ้าจำเป็นก็ต้องชกกลับ